สวัสดีค่ะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกับครูมุกกันอีกแล้วในแบบฝึกหัดที่ 4.4 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันที่ข้อ 1 เลย ช่างตัดกางเกงใช้ผ้า 5 เมตร ตัดกางเกงขนาดเดียวกันได้ 2 ตัว ถ้าช่างต้องการตัดกางเกงขนาดเดียวกันนี้ 30 ตัว จะต้องใช้ผ้าอย่างน้อยกี่เมตร อย่างที่ครูมุกบอกเทคนิคกันไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว 4.3 เทคนิคของครูมุกก็คือ ถ้าโจทย์ถามหาอะไร ถ้าโจทย์ถามหาอะไร ข้อความนั้นจะต้องอยู่ด้านหลัง ส่วนข้อความที่เป็นความสัมพันธ์อีกข้อความหนึ่งจะอยู่ทางด้านหน้านะคะ ตัวอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันโจทย์ถามว่าจะต้องใช้ผ้าอย่างน้อยกี่เมตร ดังนั้น ข้อความที่เป็นความสัมพันธ์กันเนี่ยข้างบนเนี่ยนะคะ ผ้า 5 เมตร ตัดกางเกงได้ 2 ตัว แต่เขาถามหาว่าใช้ผ้ากี่เมตร ดังนั้นผ้า 5 เมตรต้องมาอยู่ทางด้านหลังค่ะ แล้วก็กางเกง 2 ตัวที่ตัดได้จะต้องไปอยู่ทางด้านหน้านะคะอ่ะโอเคค่ะ วิธีทำกางเกง 2 ตัวใช้ผ้า 5 เมตร กางเกง 1 ตัวบรรทัดที่ 2 ต้องเทียบกับ 1 เสมอนะคะ กางเกง 1 ตัวใช้ผ้า เศษ 5 ส่วน 2 เมตร มันหารไม่ได้นะคะ ก็ติดเป็นเศษส่วนไว้อย่างนั้น บรรทัดที่ 3 ค่ะกางเกง 30 ตัวใช้ผ้า ก็นำ30 ไปคูณกับเศษ 5 ส่วน 2 ซะ แล้วก็จะได้เท่าไหร่ ตัดทอนกันออกมาค่ะ 2 กับ 30 สามารถตัดทอนกันได้นะคะ2คูณ1เป็น 2 2คูณ15 เป็น 30 เราก็จะได้ 15คูณ5 15คูณ5 ได้คำตอบออกมาเป็น 75 ค่ะ 75 นี้คือ 75 เมตรนะคะ ซึ่งเหมือนกับทางข้อความด้านหลังเลย สรุปค่ะ ดังนั้น ถ้าช่างต้องการตัดกางเกง 30 ตัว จะต้องใช้ผ้าอย่างน้อย 75 เมตรนะคะตอบค่ะ เป็นเลขไทยเลย 75 เมตร เสร็จเรียบร้อย ข้อที่ 2 กันเลย มะม่วง 10 ผลราคา 60 บาท อุซื้อมะม่วง 36 บาทจะได้กี่ผล เพราะฉะนั้นข้อความของผลจะต้องมาอยู่ด้านหลัง วิธีทำจะได้ เงิน 60 บาทค่ะ ซื้อมะม่วงได้ 10 ผล แล้วเงิน 1 บาทจะซื้อมะม่วงได้เท่าไหร่ ก็จะนำ10นั้นมาหาร 60 นะคะ ได้เศษ 10 ส่วน 60 ผล อุซื้อมะม่วง 36 บาทนะอุซื้อมะม่วง 36 บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงิน 36 บาท ซื้อมะม่วงได้ 36 คูณ เศษ 10 ส่วน 60นะสามารถตัดทอนกันได้ครูมุกมองเห็นแวบแรกเลยคือ 0 ตัด 0 ก่อนเลย ต่อไปค่ะก็6คูณ1เป็น 6 6คูณ6เป็น 36 เหลือ6คูณ1นะคะ เท่ากับ 6 ผลค่ะ ดังนั้นอุซื้อมะม่วง 36 บาท จะได้มะม่วงอยู่ 6 ผลค่ะเด็กๆ ตอบเป็นเลขไทยเลยนะคะ ไม่รอช้าไปต่อกันที่ข้อ 3 ค่ะ เป็นโจทย์ของเงินเงินทองทองนะคะ เงินไทย 100 บาท แลกเป็นเงินสหรัฐอเมริกาได้ 3 ดอลลาร์ ถ้าแววต้องการแลกเงินสหรัฐอเมริกา 300 ดอลลาร์ ต้องเตรียมเงินไทยไปแลกกี่บาท เพราะฉะนั้นเงินไทยนะคะ มีหน่วยเป็นบาทนี้จะต้องอยู่ด้านหลังเป็นข้อความด้านหลัง ส่วนเงินดอลลาร์ก็จะอยู่เป็นข้อความด้านหน้า เพราะโจทย์กำหนดมาให้เนาะ เข้าสู่วิธีทำค่ะ เงินสหรัฐอเมริกา 3 ดอลลาร์ สามารถแลกเป็นเงินไทยได้ 100 บาท แล้วเงินสหรัฐอเมริกา 1 ดอลลาร์ จะแลกเป็นเงินไทยได้ เราก็หารเลยค่ะ 100 หาร 3 ติดไว้ที่เศษ 100 ส่วน 3 โจทย์ถามค่ะ เงินสหรัฐอเมริกา 300 ดอลลาร์ จะแลกเป็นเงินไทยได้ คูณกันเลยค่ะ 300 คูณ เศษ 100 ส่วน 3 ตัวที่สามารถตัดทอนกันได้คือ 3 กับ 300 ค่ะ 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 100 เป็น 300 เหลือ 100 คูณ 100 นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 10,000 บาทค่ะ สรุปคือถ้าแววต้องการแลกเงินสหรัฐอเมริกา 300 ดอลลาร์ ต้องเตรียมเงินไทยไป 10,000 บาทค่ะ ตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ 10,000 บาท ต่อกันที่ข้อ 4 กันเลย ถ้าเงินญี่ปุ่น 100 เยน แลกเป็นเงินไทยได้ 33 บาท แจ๋วมีเงิน 13,200 บาท จะแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้กี่เยน จะแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้กี่เยนนะคะ วิธีทำโจทย์นะคะ ถามหาเงินเยน เพราะฉะนั้นเงินเยนจะต้องอยู่ด้านหลังเป็นข้อความด้านหลัง โจทย์ให้เงินไทยมานะคะ เป็นบาทมา เพราะฉะนั้นเงินไทยก็จะอยู่ด้านหน้า อ้าว เข้าสู่วิธีทำกันเลย สิ่งที่โจทย์ให้มาค่ะ เงินไทยนะคะ 33 บาท แลกเงินญี่ปุ่นได้ 100 เยน เงินไทย 1 บาทค่ะ บรรทัดที่ 2 แลกเงินญี่ปุ่นได้ 100 หาร 33 ค่ะ บรรทัดที่ 3 โจทย์ถามเงินไทย 13,200 บาท แลกเงินญี่ปุ่นได้ 13,200 คูณ 100 หาร 33 นะคะตรงนี้มองเห็นหรือยังว่าตัวเลขใดที่สามารถตัดทอนกันได้บ้าง คุณครูมุกมองเห็น 11 นะคะ ครูมุกจะนำ 11 มาตัดทอน 11 3 เป็น 33 ค่ะ 11 10 เป็น 110 11 11 เป็น 121 11 2 เป็น 1 11 12 เป็น 132 ค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นครูมุกจะนำ 3 ไปตัดต่อค่ะ 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 0 ได้ 0 3 คูณ 0 ได้ 0 เหลือ 400 คูณ 100 ค่ะ 400 คูณ 100 เข้าไปก็ตอบ 40,000 เยนไปเลย ดังนั้นแจ๋วมีเงิน 1,300 เอ้ย ขออภัย แจ๋วมีเงิน 13,200 บาท จะแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้ 40,000 เยน โอเคค่ะ ตอบค่ะ 40,000 เยน ข้อที่ 5 มะนาวขนาดเดียวกัน 50 ผล นำมาคั้นได้น้ำมะนาว 4 ขวด ถ้าสันต้องการน้ำมะนาว 32 ขวด จะต้องใช้มะนาวกี่ผล วิธีทำค่ะ น้ำมะนาว 4 ขวดนะคะ น้ำมะนาว 4 ขวด เพราะว่าโจทย์นั้นให้น้ำมะนาวเป็นขวดมา แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือต้องใช้มะนาวกี่ผล ก็จะไปอยู่ทางข้อความด้านหลังเลย เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการหา น้ำมะนาว 4 ขวดค่ะ โจทย์ให้มา ใช้มะนาวขนาดเดียวกัน 50 ผล น้ำมะนาว 1 ขวดล่ะ ใช้มะนาวขนาดเดียวกันอยู่ 50 หาร 4 ผล น้ำมะนาว 32 ขวดค่ะ โจทย์ต้องการทราบ ใช้มะนาวขนาดเดียวกัน 32 คูณ เศษ 50 ส่วน 4 ค่ะ ตัดทอนได้ค่ะ ตัดทอนได้ 4 คูณ 1 เป็น 4 ค่ะ 4 คูณ 8 นะคะ ได้ 32 8 เฉยๆนะห้าม 8 นะ8 คูณ 5 เป็น 40 ค่ะ แล้วก็เติม 0 1 ตัวค่ะ ได้คำตอบว่าดังนั้นถ้าสันต้องการน้ำมะนาว 32 ขวด ต้องใช้มะนาวทั้งหมด 400 ผลค่ะ แต่มะนาวนั้นต้องเป็นขนาดเดียวกันด้วยนะ ตอบเลย 400 ผล ข้อที่ 6 ค่ะ <coughs> น้ำดื่ม 12 ขวดราคา 65 บาท แดนจ่ายเงินซื้อน้ำดื่ม 195 บาท จะได้น้ำดื่มกี่ขวด โจทย์ถามหาน้ำดื่มกี่ขวด เพราะฉะนั้นน้ำดื่มที่เป็นขวดต้องอยู่ด้านหลังค่ะ โจทย์ให้เงินมานะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่ซื้อน้ำดื่มจะต้องอยู่ด้านหน้า สิ่งที่โจทย์ให้มาค่ะนำมาเขียนเลยในบรรทัดแรก เงิน 65 บาท ซื้อน้ำดื่มได้ 12 ขวด เงิน 1 บาทบรรทัดที่ 2 ค่ะ ซื้อน้ำดื่มได้ 12 หาร 65 ขวด บรรทัดที่ 3 สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ เงิน 195 บาท ซื้อน้ำดื่มได้ 195 คูณเศษ 12 ส่วน 65 <coughs> มีตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้มองเห็นหรือยังคะ <coughs> ครูมุกมองเห็น 5 ก่อนเลยเอาตัดไปทีละเล็กทีละน้อย มองเห็น 5 ก่อนเลย หรือว่าไม่เอา 5 เอา 3 ดีกว่านะคะ 3 3 ก็ไม่ได้ มองเห็น 5 นั่นแหละค่ะ 5 คูณ 1 เป็น 5 6 ลบ 5 เหลือ 1 5 คูณ 3 เป็น 15 5 คูณ 3 เป็น 15 19 ลบ 15 เหลือ 4 5 คูณ 9 เป็น 45 จากนั้นก็ 13 อีกครั้งหนึ่ง 13 คูณ 1 เป็น 13 13 คูณ 3 เป็น 39 เหลือ 3 คูณ 12 ค่ะ เป็น 36 ขวด ดังนั้นถ้าแดนจ่ายเงินซื้อน้ำดื่ม 195 บาท จะได้น้ำดื่มมาทั้งหมด 36 ขวดด้วยกัน ตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ ต่อกันที่ข้อ 7 เลยค่ะ ไม่รอช้า ขนม 4 ถุงราคา 78 บาท มินตราซื้อขนม 39 บาท จะได้ขนมกี่ถุง โจทย์ถามหาขนมเป็นถุง เพราะฉะนั้นจะเป็นข้อความที่อยู่ด้านหลัง เงินจะอยู่ด้านหน้า นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นความสัมพันธ์มาเขียนลงไปเลย บรรทัดแรก วิธีทำค่ะ เงิน 78 บาท ซื้อขนมได้ 4 ถุง บรรทัดที่ 2 ค่ะ เงิน 1 บาทค่ะ ซื้อขนมได้ 4 หาร 78 ถุง บรรทัดที่ 3 ค่ะ โจทย์ถามเงิน 39 บาท จะซื้อขนมได้ 39 คูณ 4 เศษ 4 ส่วน 78 ค่ะ เราก็จะทำการตัดทอนนะคะ ตรงไหนตัดทอนได้บ้างเอ่ย ครูมุกมองเห็น 39 ค่ะ 39 คูณ 1 เป็น 39 39 คูณ 2 เป็น 78 แล้วก็2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4ก็จะเหลือ 1 คูณ 2 หาร 1 ได้เท่ากับ 2 ดังนั้นมินตราซื้อขนม 39 บาท จะได้ขนม 2 ถุงค่ะ ตอบด้วยนะคะ 2 ถุงเลย ข้อที่ 8 ค่ะ เชือกยาว 75 เมตร สุนัยนำมาตัดให้ยาวเส้นละเท่าๆกันได้ 6 เส้น ถ้าสุนัยต้องการเชือกที่ยาวเท่ากันนี้อีก 20 เส้น จะต้องใช้เชือกอีกเท่าใด ถามว่าจะต้องใช้เชือกอีกเท่าใดคือความยาวของเชือกนะคะ ก็จะเป็นข้อความด้านหลังไป ต้องการเชือกอีก 20 เส้นจำนวนเส้นก็จะอยู่เป็นข้อความด้านหน้านะคะ วิธีทำค่ะ เชือกเส้นละเท่าๆกัน 6 เส้น โจทย์กำหนดให้นะคะ เป็นบรรทัดแรก ยาว 75 เมตร บรรทัดที่ 2 ค่ะ เชือกเส้นละเท่าๆกัน 1 เส้น ยาวเศษ 75 ส่วน 6 หรือ 75 หาร 6 ค่ะ เชือกเส้นละเท่าๆกัน โจทย์ถาม 20 เส้น จะยาว 20 คูณ 75 ส่วน 6 ค่ะ ตัดทอนนะคะ 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 10 เป็น 20 ค่ะ ต่อไป 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 7 ลบ 6 เหลือ 1 เป็น 15 3 คูณ 5 เป็น 15 ก็จะเหลือ 10 คูณ 25 ค่ะ เป็น 250 เมตร ดังนั้นถ้าสุนัยต้องการเชือกที่ยาวเท่ากันนี้อีก 20 เส้น ต้องใช้เชือกยาว 250 เมตรค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ เมล็ดถั่วเขียว 45 ลิตร ปกรณ์นำมาบรรจุถุงถุงละเท่าๆกันได้ 12 ถุง ถ้าเขาต้องการเมล็ดถั่วเขียว 200 ถุง ต้องใช้เมล็ดถั่วเขียวกี่ลิตร วิธีทำค่ะ เมล็ดถั่วเขียว 12 ถุงนะคะ อยู่ด้านหน้า เพราะโจทย์ถามหาเป็นลิตร เพราะฉะนั้นลิตรก็จะอยู่ด้านหลัง บรรทัดที่ 2 ค่ะ โอ้ยยังต้องใช้ถั่วเขียว 45 ลิตร เมล็ดถั่วเขียว 1 ถุงค่ะ บรรทัดที่ 2 ต้องใช้ถั่วเขียว 45 หาร 12 ลิตร บรรทัดที่ 3 โจทย์ถามเมล็ดถั่วเขียว 200 ถุง ต้องใช้ถั่วเขียว 200 คูณ เศษ 45 ส่วน 12 ค่ะ โอเค เราก็จะได้ว่าตัดทอนนะคะ ครูมุกจะใช้ 2 ค่ะ 2 คูณ 6 เป็น 12 ค่ะ 2 คูณ 100 เป็น 200 <coughs> แล้วก็ ใช้ 2 อีกค่ะ 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 50 เป็น 100 แล้วก็กลับมาที่ 3 ค่ะ 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 15 เป็น 45 ก็จะเหลือ 50 คูณ 15 นะคะ 50 คูณ 15 ก็จะเป็น 750 ลิตร ดังนั้นถ้าเขาต้องการเมล็ดถั่วเขียว 200 ถุง ต้องใช้เมล็ดถั่วเขียว 750 ลิตรค่ะ ตอบเลย 750 ลิตร ไปต่อกันที่ข้อ 10 ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ 15 กิโลกรัม กลุ่มแม่บ้านนำมาบรรจุถุงได้ 50 ถุง ถ้ามีผู้สั่งซื้อ 140 ถุง กลุ่มแม่บ้านต้องใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์กี่กิโลกรัม ถามหากี่กิโลกรัม เพราะฉะนั้นกิโลกรัมก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็จำนวนถุงก็อยู่ด้านหน้า โจทย์ให้มาค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ 50 ถุง ต้องใช้เม็ดมะม่วงอยู่ 15 กิโลกรัม แล้วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ 1 ถุง ต้องใช้เม็ดมะม่วงอยู่ 15 หาร 50 เม็ดมะม่วงหิมพานต์ 140 ถุงค่ะ โจทย์ถาม ต้องใช้เม็ดมะม่วง 140 คูณ เศษ 15 ส่วน 50 ตัดทอนนะคะ 0 ตัด 0 ก่อนเลย 5 5 1 เป็น 5 5 3 15 ครูมุกก็จะเหลือ 14 คูณ 3 นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 42 กิโลกรัม ดังนั้นถ้ามีผู้สั่งซื้อ 140 ถุงค่ะ กลุ่มแม่บ้านต้องใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ทั้งหมด 42 กิโลกรัม ข้อ 11 ค่ะ แป้งขี่จักรยานรอบสนาม 3 รอบ ใช้เวลา 5 นาที ถ้าแป้งต้องการขี่จักรยานรอบสนาม 40 นาที แป้งจะต้องขี่จักรยานรอบสนามกี่รอบ วิธีทำค่ะ เวลา 5 นาที แป้งขี่จักรยานรอบสนาม 3 รอบ เวลา 1 นาที แป้งขี่จักรยานรอบสนาม 3 ส่วน 5 รอบ เวลา 40 นาที แป้งขี่จักรยานรอบสนาม 40 คูณเศษ 3 ส่วน 5 ค่ะ 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณ 8 เป็น 40 8 คูณ 3 เป็น 24 ตอบ 24 เลยนะคะ ข้อ 12 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้แบบฝึกหัดที่ 4.4 กุหลาบ 128 ดอกนำมาจัดแจกัน แจกันละเท่าๆกันได้ 16 แจกัน ถ้าจุ๋มต้องการจัดเพิ่มอีก 9 แจกัน ต้องใช้กุหลาบเพิ่มอีกกี่ดอก วิธีทำค่ะ ดอกไม้ 16 แจกัน ใช้ดอกกุหลาบ 128 ดอก ดอกไม้ 1 แจกันใช้ดอกกุหลาบ 128 หาร 16 ดอกไม้ 9 แจกัน ต้องใช้ดอกกุหลาบอยู่ 9 คูณ 128 ส่วน 16 ตัดทอนได้นะคะ ตัดทอนโดย ใช้ 4 ก่อนก็แล้วกัน 4 คูณ 4 เป็น 16 ค่ะ 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 2 เป็น 8 ใช้ 4 อีกรอบค่ะ 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 8 เป็น 32 เหลือ 9 คูณ 8 ค่ะ 9 คูณ 8 เป็น 72 ดอก อ่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 4.4 เด็กคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามครูมุกได้ใต้คลิปนี้ ขอฝากนะคะให้เด็กๆกดไลค์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ครูมุกขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ